สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดาวก็จะพามาเดิน ตลาดคริสต์มาสแล้วก็มาดูเมือง Ludwigshafen นะคะที่เยอรมันนะคะ ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดคริสต์มาสนะคะ เขาจะมีขึ้นทุกๆปีนะคะก่อนวันคริสต์มาสเนาะจะจะมีทุกหมู่บ้านนะคะ จะจัดตลาดคริสต์มาสนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกร้านขายขนมหวานแล้วก็พวกของกินแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ที่เยอรมันเขาจะมีเครื่องดื่ม ประจำ ของประเทศเยอรมันนะคะ ที่รู้จักกัน ทั่วไปว่า Glühwein นะคะ ก็เป็น ไวน์ร้อนนะคะ เวลาอากาศหนาวๆแล้วก็จะมาดื่มไวน์ร้อนกันที่ตลาดคริสต์มาสนะคะ เพื่อ ความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ จะมี เครื่องเล่นสำหรับเด็กๆเนาะม้าหมุนอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมี ชิงช้าสวรรค์เนาะ อันนี้ยังไม่มืดเลยนะคะ มันก็เลย ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าปกติถ้าค่ำๆมืดๆหน่อยเขาก็จะประดับไฟเปิดไฟสวยงามนะคะ เหมือนที่เราถ่ายวิดีโอลงไปเมื่อ อาทิตย์ก่อนนู้นนะคะ อาหารส่วนมากก็จะเป็นพวกไส้กรอกเยอรมันนะคะ จะเป็นไส้กรอกย่างนะคะ พวก สเต็กกินกับขนมปังก้อนอะไรประมาณนี้นะคะ ที่นี่จะไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเนื้อที่ที่ว่างมันจะมีนิดเดียวเองเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะด้านหน้านะคะ เมื่อกี้ดาวเข้าด้านหลังเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ใกล้อยู่ติดกับสถานีรถประจำทางเลยนะคะ อันนี้ดาวก็พาเดินต่อออกมา เราจะไปเดินรอบๆ ดูในเมืองดูตึกดู บ้านเมืองเขาว่าเป็นยังไงนะคะ นี้เมื่อเช้าฝนก็ ตกนะคะ ถนนก็จะเปียกๆนิดนึง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ ร้านค้าก็ยังจะเปิดอยู่นะคะ ส่วนมากร้านค้าจะปิด หกโมงเย็นนะคะ เพราะว่าเขาที่นี่เขาเปิดสายเนาะเก้าโมงสิบโมงนะคะ ร้านค้าถึงจะเปิดนะคะ ตอนเย็นมาก็จะปิดนะคะ จะเปิดก็แต่ร้านอาหารพวกนี้นะคะ ผับพวกนี้จะเปิดตอนกลางคืนนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศมืดๆครึ้มๆนะคะ ภาพออกมามันก็จะมืดๆนิดหนึ่ง ที่นี่ก็เป็นเมืองไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ปานกลางนะคะ รถยนต์ก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง แต่รถไฟไปไหนมาไหนสะดวกนะคะ รถแทมก็เยอะมากนะคะที่นี่นะคะ เดี๋ยวดาวจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้แค่มุมมุมหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้เดินไปไหนไกลเลยนะคะทางนู้นก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเดินที่ถนนคนเดินแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปเดินฝั่งนี้ก่อนนะคะตึกด้านขวานู้นนี่นะคะจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ส่วนสีแดงๆนั้นก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์คริสต์นะคะค่ะ เราก็พาเดินมาครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ ที่ใกล้ๆกับสถานีรถประจำทางนี่นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ